ได้ไพ่10ดาบ ใจเย็นๆเป็นไรไหม ไม่สบายไหม หรือเหนื่อยไหม หรือเครียดเรื่อง เงินไหม เรื่องเงินเรื่องสถานที่เรื่องงาน ในนี้บอกไว้ เรื่องความรักเดี๋ยวค่อยว่ากัน คนวันจันทร์ วันนี้ไทยละเอียดละเอียดนะ วันจันทร์ ถ้าจะซื้อจะขายเอาคนค้าขายก่อนนะ จะซื้อจะขายอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นผู้ขาย นะเป็นผู้ขายสัปดาห์นี้การค้าการขายมองดูเหมือนกับว่าค่อนข้างยากนิดหนึ่ง ยอดขายมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเท่าไหร่นัก แต่ก็พอจะระบุวันได้ว่าในช่วง วันที่4 5 6นี่ถือว่ากลางๆ4กับ5นี่ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่ง หรือมีคนที่ทำให้เราไม่สบายใจเรื่องการเงินถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงิน ไม่แนะนำถ้าคุณทำธุรกิจสีเทาๆระวังปัญหาทางด้านกฎหมาย หรือภาษีอากร ถ้าคุณมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอยู่อาจถูกจับได้ ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเงินเรื่องเอกสาร หรือเรื่องรักๆใคร่ๆ ก็เช่นเดียวกัน นะครับ คนวันจันทร์หลายคนที่ติดต่อธนาคารผ่อนนู่นผ่อนนี่มีปัญหาเรื่องบัตรเครดิต มีปัญหาเรื่องค้ำประกันเรื่องกู้ยืมเนี่ย ระวังถ้าคุณมีวิถีชีวิตที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นหมุนเงิน สัปดาห์นี้ระวังติดขัดเรื่องการเงิน จริงๆอาจจะติดขัดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ได้ วันจันทร์พิมพ์2นะจ๊ะนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็จะเตือนคนวันจันทร์ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ว่า จะทำอะไรสัปดาห์นี้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องไปก่อน อะไรไหวอะไรไม่ไหวคุณรู้ดี อะไรปล่อยได้อะไรไม่ปล่อยปล่อยไม่ได้ราคาไหนคุณรู้ดี เบอร์ไหนเป็นยังไงรู้ดี หมายความว่าดังต่อไปนี้ขยายความนิดนึงถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน จะยังแก้ปัญหาไม่ได้จะต้องพัวพันต่อไประวังความโลภ ของตนเองทำให้เกิดปัญหาเดือดร้อนขึ้น นะครับ อย่าเอาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในวงจรอุบาท นะครับหนี้นอกระบบหรือว่าเงินอะไรก็ตามที่ เราเอาไปให้เขาลงทุนเอาไปให้เขายืมเอาไป หวังว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ระวังโดนหลอก นะครับผม ความโลภคุมความโลภไว้แต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลย คุณจะถูกเอาเปรียบเรื่องการเงิน อย่าให้ใครมาหลอกเรา อย่าเชื่อคนง่ายสัปดาห์นี้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย ก็บอกแล้วว่าจะมีคนช่วยหรือคุณอาจจะต้องเป็นหนี้เพิ่ม สถานการณ์การเงินยังไม่น่าพอใจอาจจะเป็นการวางแผนผิดก็ได้ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่อง ธุรกิจขออภัยมีปัญหาเรื่องทรัพย์ มรดก หรือการแบ่งเงินที่ไม่ลงตัว นะครับมันก็จะตกลงกันค่อนข้างยาก ถ้ามีคดีทางการเงินก็จะตกลงกันค่อนข้างยากและมีแนวโน้มว่าคุณจะเสียเปรียบ บางคนก็มีปัญหาแค่เรื่องเบาๆคือรู้สึกว่าทำงานแล้วได้เงินน้อยไม่คุ้มกับ แรงกายแรงใจที่ลงไป พยายามฟังผมพูดรวมๆหลายๆอาชีพ ฟังแล้วดึงเข้าหาตนเอง นะครับแล้วถ้าถามว่าสิ่งเหล่านี้จะแก้ไขได้ไหมสัปดาห์นี้ ยังแก้ไขได้ไม่เต็ม 100% นะครับรอดูสัปดาห์หน้าดีไหมนะครับ สัปดาห์นี้ยังไม่สามารถแก้ไขได้อาจจะแค่ลูบหน้าปะจมูก คนที่จะ กู้เงินธนาคารหรือกู้เงินนอกระบบถ้านอกระบบไม่แนะนำถ้าเป็นธนาคารเนี่ยค่อนข้างยากโดยเฉพาะคนที่ปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วหรือเป็นหนี้เยอะ นะครับอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น นะครับในเกณฑ์ชะตาบอกไว้ว่า ระวังเป็นวัวพันหลักก็คือว่าหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะตัน ถ้าอะไรขายได้ก็ขายถ้าไม่มีก็ต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้น ถ้าไม่เดือดร้อนเงินอย่าเข้าไปยุ่งกับคนอื่นนะเดี๋ยวเขาจะดึงเราจมน้ำไปด้วย อย่าไปรับวิบากกรรมเข้ามา อย่าไปรับพิษเข้ามากิน นะครับ แล้วก็อย่าโลภสัปดาห์นี้ไม่แนะนำให้ซื้อของที่ฟุ่มเฟือย ซื้อของด้วยอารมณ์ลงทุนด้วยอารมณ์หุ้นทองเก็งกำไรด้วยอารมณ์หรือซื้อของด้วยอารมณ์ด้วยความอยากยกเว้นมีเงินเยอะไม่เป็นไรซื้อได้เลย นะ ต่อไปเรื่องความรักคนที่ มีปัญหาเรื่องความรักรักแทรกรักซ้อน ก็ยังดำรงแบบนี้ต่อไป ยังหาจุดจบไม่เจอ นะครับ หลายคนก็ เป็นทั้งผู้ถูกกระทำและผู้กระทำ อันนี้ไพ่แบบนี้มันแปลว่าวิบากกรรมมีจริงนะอะไรที่เราเคยทำไว้เนี่ย นะครับมันก็จะส่งผลเราบางคนเคยนอกใจคนอื่นก็จะถูกคนอื่นนอกใจ นะ ถ้าทะเลาะกับแฟน มีโอกาสกลับมาดีกันไหมมี แล้วหลังจากนั้นก็ทะเลาะกันอีก งอนกันอีกเป็นแบบนี้คนโสดมีโอกาสเจอคนที่มีเจ้าของหรือคนที่ไม่พูดความจริงหรือต่างฝ่ายต่างปิดบังข้อมูลทั้งสองฝ่ายและก่อให้เกิดปัญหาต่อไปในอนาคต นะครับ มีข้อดีไหมมีฐานดวงคนวันจันทร์ดีมาก ค่อนข้างดีหน้าที่การงานเสน่ห์เมตตามหานิยมคนช่วยเหลือแต่ว่าการบริหารจัดการด้านการเงินของคนวันจันทร์มีข้อบกพร่องการบริหารเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีข้อบกพร่องการตัดสินใจค่อนข้าง บางครั้งไร้เหตุผลนิดหนึ่งที่ผ่านมานะถึงปัจจุบันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ดังนั้นสัปดาห์นี้ยอดขายปานกลาง นะครับการงานเนี่ยถ้าเกิดว่าตกงานมีโอกาสได้งานนะ ถ้าจะเปลี่ยนงานยังไม่แนะนำให้เปลี่ยน ระวังสุขภาพของตนเอง นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพยังไม่หายต้องดูแลสุขภาพต่อไป ในช่วงของจังหวะการเงินดีๆในสัปดาห์นี้ขึ้นมาในวันที่ 7 8 9 10 เห็นไหมข้อดียังมีเลย แต่ว่าพอได้เงินปั๊บจ่ายปุ๊บ มันมีเงินแบบว่ารายจ่ายแบบ คิดว่าไม่มีแต่อยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ จริงๆแล้วถ้าใครจะซื้อของชิ้นใหญ่เปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรพวกนี้ผมยังไม่แนะนำเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับหรือซื้อบ้านซื้อช่องยังไม่แนะนำยกเว้นซื้อมาแล้วแล้วไปนะครับแต่ถ้า ยังมีคำถามประเภทนี้ในใจจะเปลี่ยนงานจะซื้อของชิ้นใหญ่ซื้อของราคาแพงราคาแรงดีไหมช่วงนี้อย่าพึ่งลงทุนแบบนี้ดีไหมอย่าพึ่งให้ผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนสัปดาห์หน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ถ้าเพิ่งคบกับใคร เดี๋ยวจะมีเรื่องหึงหวงหรือเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ถ้าเพิ่งคบนะครับ สัปดาห์นี้มีไพ่ที่ดีเป็นไพ่บุญเก่าไพ่ใบนี้6เหรียญทอง บุญกุศลเก่า ทำให้หนักเป็นเบา ดังนั้นผมอยากให้คุณวันจันทร์ นอกจากจะพิมพ์เลข2แล้วให้พิมพ์คำว่า ร้ายกลายเป็นดีเห็นไพ่บุญกุศลไหมบุญเก่ายังมีนะ พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะ แล้วก็มีไพ่ที่เป็นราชินีถือไม้เท้า ไพ่ใบนี้ก็คือจะดีเรื่องของหน้าที่การงานโดยเฉพาะคนทำงานประจำหรือคนที่เป็นคนทำงานประจำอันนี้ไพ่ใบนี้จะเด่นมากๆนะครับได้ไพ่ราชินีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยคุณก็จะมีงานเข้ามา หรือมีโอกาสได้ เพิ่มงานเพิ่มหน้าที่ความรับผิดชอบคนวันจันทร์เนี่ยถ้าทำงานประจำนะ มักมีคนอิจฉา บางทีไม่ได้ทำงานประจำแต่เพื่อนเพื่อนฝูงก็ยังอิจฉาอยู่เนาะบางทีประมาณเนี้ย ไม่รู้สวยหรือเปล่า หรือว่าสวยแล้วรวยมากก็เลยมีคนอิจฉาประมาณนี้นะเอาเป็นว่า สัปดาห์นี้ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด นะครับอย่าไปช่วยเหลือคนเกินเหตุ อย่าไปโดนคนเขาหลอกก็แล้วกัน หรือว่าคุณจะไปหลอกเขาดีนะ ประมาณนี้นะครับ เอาละ ยังได้ไพ่หกเหรียญมาช่วยไว้ระวังปวดท้องนะ ปวดท้อง ปวดหัวนี่ไพ่ปวดหัวนี่ไพ่ปวดท้อง ไพ่เอาแต่ใจ จะซื้อจะขายจะขายรถเช่าซื้อเซ้งอะไรพวกนี้ ถ้าเราเป็นผู้ ซื้อผู้ขาย นะคนวันจันทร์นะสัปดาห์นี้นะ คุณจะต้อง ดูราคากลางให้ดี ขายได้ขายไปเลยในราคาที่เรารับได้ไม่ฉะนั้นแล้วมันจะยืดเยื้อ มันจะถูกต่อรองเยอะและถ้าทิ้งเวลาไว้นานนี่เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวได้ช้า อย่าลืมนะ ประมาณนี้นะครับ มันจะยังไม่ได้ไวยกเว้นว่าเราบีบราคาต่ำจริงๆมันเป็นโอกาสของผู้ซื้อนะครับ ต่อไปนะ สีสัปดาห์นี้ นะครับลองใช้ดูนะสีนี้นะเป็นสีครีม สีไข่มุก สีที่ออกแบบสีไข่มุกขาวนวลหรือสีครีมเนี่ย มีเครื่องประดับประเภทนี้หรือเสื้อผ้าประเภทนี้ติดแซมไว้หน่อยก็ดี นะครับ แล้วก็ สีที่ออกแบบชมพูอ่อนๆนี่ก็ถูกโฉลก นะครับ อย่านั่งหรือนอนหรือทำอะไรในท่าเดียวนะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหรือตะคริวขึ้นมาได้ หรือตรงบริเวณกลางหลัง นะครับ เอาละครับ ฐานดวงให้แก้เคล็ดสักนิดหนึ่งนะครับ ในเกณฑ์ชะตาของคนวันจันทร์เนี่ย ถ้าคุณมีโอกาส หรือ ได้ผ่านไปวัดไหนที่เขามีพระราหู เราก็ไป ไหว้ พระราหูสักหน่อยวัดไหนก็ได้แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสไปไหนเลยเราก็ท่องนะโมสามจบ คำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ย มีเทวดาหลายองค์ เป็นผู้รจนาหมายถึงแต่งคำว่านะโมตัสสะนี้ขึ้นมาด้วย ดังนั้นพระราหูหรือพระอสุรินทราหูเนี่ยตามคัมภีร์อนาคตวงศ์เนี่ย ก็เป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีเพื่อรอตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับในทางพุทธศาสตร์เนี่ย พระราหูก็มีส่วนร่วม ในการจรรโลงพระศาสนาด้วยคุณท่องนะโมสามจบแล้วแผ่เมตตาให้พระราหู แผ่เมตตาให้เทวดาได้ นะครับ แผ่ให้เขา ขอพลังเขามาช่วยเราให้ผ่านพ้นปัญหาที่เรากำลังประสบพบเจอข้อที่หนึ่งข้อที่สองถ้าเราไม่ชอบพระราหู ในไพ่นี้ขึ้นมาเป็น เจ้าแม่กวนอิมพระแม่กวนอิม หรือเทพผู้หญิง เทวดาผู้หญิงที่เรานับถือ นะครับ โอเคไหม ถ้าเราฝันถึงพ่อหรือแม่ที่จากไปแล้ว ก็ อุทิศกุศลให้เขาด้วย อีกอันหนึ่งคือ ในสัปดาห์นี้ ได้ไพ่บุญกุศล ถ้าจะจัดงานบุญหรือทำบุญอะไรก็แล้วแต่แผ่ให้เทวดารักษาตัวและเจ้ากรรมนายเวรพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางไพ่นี้เป็นไพ่บุญนะ ผมจะดึงบุญเก่าของคุณนะมาทำให้ร้ายกลายเป็นดีพิมพ์ร้ายกลายเป็นดีนะครับ พิมพ์ร้ายกลายเป็นดี ใช้บทเบิกบุญอย่างสม่ำเสมอดีไหมครับคุณชัชยาอันนี้แฟนเพจประจำเนี่ยบทเบิกบุญของผมเนี่ยนะบอกให้เลยผมทำมาเป็น10 ปีแล้วดีเรื่องเงิน ดีเรื่องลูกค้าไม่ขาดสายถ้าใครอยากได้ให้ฟรีไปขอในเพจ ขอใน inbox เพจหรือว่าขอใน LINE Office ของ บริษัทของเนี่ย ของเพจเนี่ย ของเพจเนี่ยได้เลย นะ LINE Office ก็ได้ นะครับ ได้เอาไปเลย แล้วท่องทุกวันนะวันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้ไม่ต้องจุดธูปจุดเทียน ไม่ต้องกรวดน้ำใช้จิต พระกรรมฐานเนี่ยเขาใช้จิตอย่างนั้นแหละเขาไม่ค่อยได้จุดธูปจุดเทียนหรอกนะครับอ้าวนี่ ผม ดึงข้อดีของคุณออกมานะครับผม นะ ใครมีสัตว์เลี้ยงก็ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงหน่อยน้องหมาน้องแมวประมาณนี้นะ อ้าวเรียบร้อยพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านดีนะ บุญเก่าดี ก็จะหนุนให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เลขหน้าไพ่เป็นเลข6 7 5 1